สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะ
แบมค่ะ ปณิดา สุทินเผือก ปัจจุบันอายุ 21 ปีนะคะกำลังศึกษาอยู่คณะวิทยาการจัดการสาขาประกอบการธุรกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
ครับที่มาที่ไปยังไงทำไมถึง ปีนี้มาลงประกวด
ด้วยตัวที่แบมเองนะคะ เป็นคนจังหวัดสมุทรปราการ แล้วพี่เลี้ยงเนี่ยเห็นว่า มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องกลับมาประกวด เราก็เลยอ่ะโอเคงั้นเราเลือกที่จะลงจังหวัดบ้านเกิดตัวเองดีกว่า
เรียกว่าก็มีประสบการณ์ประกวดมาบ้างแล้ว
อ่าใช่ค่ะ
มีมงมาบ้างแล้วบ้าง
ใช่ค่ะ
แล้วเรียกว่าแบบ เราถือว่าเรา
พร้อมสู้ศึกค่ะ เต็มที่
เรียกว่าเราเตรียมพร้อมแน่นอน
ใช่ค่ะ เตรียมพร้อมในทุกๆด้านเลยดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินเราก็ยังต้องฝึกพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็การออกกำลังกายควบคุมอาหารค่ะ เพื่อให้หุ่นของเราเนี่ยกลับมาฟิตมา firm ค่ะ
เรียกว่าเรามีประสบการณ์แล้วอันนี้เป็นข้อได้เปรียบเลยแล้วเรามั่นใจในเวทีนี้เราได้มงแน่นอนไหม
มั่นใจค่ะ คือถ้าไม่มาแล้วกลับมาแล้วไม่มงเนี่ยไม่มานะคะ
เรียกได้ว่าแบบโหเราเห็น แฟนๆ FC ก็เชียร์เนาะว่าแบบเรามีสิทธิ์ลุ้นแน่นอน
ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณแม่แม่แฟนนางงามแล้วกันค่ะ ที่ยัง support เราติดตามเราไม่ว่าเราจะไปในเวทีไหน ก็ยังให้กำลังใจก็รู้สึกขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากจะให้แม่ๆเนี่ย ติดตามว่า พัฒนาการของแบมเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ
แล้วเราคิดว่าเรา ปรับแก้ไขที่เคยมีประสบการณ์มาเป็นจุดอ่อนของเราเนี่ยเราอยากจะปรับอะไรบ้าง
ในจุดอ่อนของแบมนะคะ แบมรู้สึกว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าเรายังพัฒนาไม่ดีพอเนี่ย ในทุกๆด้านดีกว่า แบมไม่อยากให้มองว่าจุดใดจุดหนึ่ง แบมอยากจะให้เอาทุกจุดจุดด้อยของเราที่เราคิดว่าเรายังทำไม่ดีพอในอดีตค่ะ เราเอากลับมาพัฒนาตัวเองทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานค่ะ
เรียกได้ว่าแบบ ซ้อม ทั้งการเดินทั้งอะไรต่างๆนี่แบบ
ใช่ค่ะใช่ ซ้อมในทุกๆด้านค่ะ
เรา แล้วการกินอาหารรูปร่างว่าไงครับ
ใช่ค่ะ ในเรื่องของการควบคุมอาหารเนี่ยแบมก็ต้องควบคุมแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยค่ะ เพราะว่าแบมรู้สึกว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้น เราก็เลยต้องกลับที่จะมาลดน้ำหนักเพื่อให้หุ่นของเราเนี่ยดีพร้อมที่จะรับมงนั่นเองค่ะ
เราเป็นคนสมุทรปราการเนาะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดจะบอกถึงสิ่งดีๆที่เป็นจังหวัดสมุทรปราการเราจะบอกอะไรบ้าง
สิ่งดีๆนะคะหนึ่งอย่างเลยที่เป็นกิมมิคแล้วก็เป็นมัสคอตของ MUT สมุทรปราการนั่นก็คือน้องสลิดหรือปลาสลิดบางบ่อนั่นเองค่ะ เป็นอะไรที่ใครพูดถึงเนี่ยก็ต้องนึกถึงจังหวัดสมุทรปราการอย่างแน่นอนค่ะ เพราะปลาสลิดที่ดีต้องเป็นปลาสลิดบางบ่อค่ะ
ดูยังไงที่ว่าการดูปลาสลิดที่แบบถ้าเกิดเราจะเลือกซื้อให้ถูกใจหรือว่า แน่นอน
เพราะว่าปลาสลิดบางบ่อนะคะ แหล่งน้ำของจังหวัดสมุทรปราการของเราเนี่ยเป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีพืชทางทะเลที่จำเป็นต่อปลาสลิดนั่นก็คือพืชทรงกระเทียมหรือหญ้าแพรกทะเลค่ะ ที่เป็นจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของปลาสลิดค่ะ จึงทำให้ปลาสลิดบางบ่อของเราเนี่ยดีกว่าที่อื่นแน่นอนค่ะ
แล้วเป็นไงเราต้องเตรียมการตอบคำถามอะไรต่างๆ ของเวทีมิสMUT นี้ยังไงบ้าง
การตอบคำถามของ MUT นะคะ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าคำถามค่อนข้างที่จะหินแบมก็เลยเตรียมการตอบคำถามเรื่อยๆค่ะ พยายามให้พี่เลี้ยงถามคำถามมา แล้วก็พยายามฝึกตอบให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
แล้วเรื่องทางด้านภาษานี่เราต้องปรับอะไรไหม
ในด้านของภาษานะคะแบมเชื่อว่าแบมยังต้องปรับอีกค่ะ แต่แบมคิดว่ามนุษย์ของเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาไปได้อย่างไร้ขีดจำกัดค่ะ ในตรงกับคอนเซปต์ไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะ แบมก็เชื่อว่าสามารถที่จะพัฒนาไปได้อย่างแน่นอนค่ะ
และ MUT เนาะเขาก็แบบ รับ การนางงามเนี่ยเข้ามาแบบหลากหลายมากขึ้น
ใช่ค่ะ ในปีนี้นะคะมีการให้คู่ที่มีลูกแล้วแต่งงานแล้วหรือหย่าร้างแล้ว ไม่ว่าจะสถานะไหนนะคะ ก็สามารถที่จะมาประกวดได้ค่ะในปีนี้
เราหวาดหวั่นไหม
ไม่หวาดหวั่นค่ะ เราต้องอย่างที่บอกไปค่ะ เราต้องสู้กับตัวเอง อย่าไปสู้กับใครคิดว่าสู้กับตัวเองก็เพียงพอค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ฝากถึงให้ติดตามช่องทางของเราแล้วก็เชียร์เรานิดนึง
ได้ค่ะ ในเร็วๆนี้นะคะแบมก็จะเปิดด้อมแล้วนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยตอนนี้ก็ฝากติดตามใน IG แล้วกันค่ะปณิดา STP ค่ะ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ